สาม
สวัสดีครับพี่น้อง นาตาลีสวยมาก
เป็นจังได อยู่ไสครับมื้อนี้อยู่ไส
สวยมาก เดี๋ยวนี้อยู่ฟาร์มเพชร75
อ๋อ Petr 75 FARM นะครับ
75ฟาร์ม
มาเบิ่งอีหยังครับมาเบิ่งน้องนาตาลีบ่
น้องนาตาลี
จักมื้อครับ40เท่าใด45มื้อบ่
45 มือครับพอดี
สุดยอดเลย
สุดยอด
นะครับ
ท่าน
บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
มาดีมาดีมาดีครับ
ฝนตกใส่นะครับหญ้าก็เขียวนะครับ
แต่พี่น้องเขามาเบิ้งเพิ่นก็ว่าดี นี่แม่เพิ่นเนี่ย แม่จิตซี่
แม่เล่าติ
แม่เรา แม่จิตซี่ลูกแรกครับลูกแรก ลูกแรก สายพันธุ์เอลโม
ลูกน้าเอลโม
ครับ สวยมากสวยมาก
เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องนี่แหละครับนี่แหละครับน้องนาตาลี มาเบิ่งครับพี่น้องจะเป็นประมาณนี้แหละครับ เบิ่งเป็นไดครับ ดากเขาอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ผ่านบ่
มาดีมาดีพันธุกรรมได้
มักหยอกกันสิบ่เนี่ย
เอ็นดู ยิปโป้ เรียกเขามา จับตรงนี้เนี่ย รวมรอบเลย
เป็นไดครับน้ำนมแม่เขาดีบ่
ดีครับดีดีดี
เขาเป็นจังได
น้องลูกดีส่งลูกดีมากเลย
บ่ บ่แม่นเขาสิเป็นสัตว์บ่ครับ คือส่งนั่นแท้15 16เดือนเนาะ
เริ่มมีอาการ
ผู้ใดสนใจนะครับติดต่อหลังไมค์ได้เด้อครับเด้อน้องลูกตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่
ก็ได้มาดีมาแรงเลยครับเดี๋ยวนี้
นะครับผู้ใดสนใจนะครับ
ถือว่าใช้ได้ครับ มาแรง พี่น้องมาเบิ่งก็สนใจหลายต่อหลาย ท่านอยู่ แต่ละมื้อนี่บ่ขาดดอกขึ้นมาเบิ่ง
มาเบิ่งเรื่อยๆบ่ครับ
ครับมาเรื่อยๆ
น้องนาตาลี45มื้อนี่ น้ำนมแม่มันนี่คิดว่าเป็นจั่งใดครับ
ถือว่าใช้ได้
ถือว่าผ่านเล่นบ่
พันธุกรรมดีผ่านครับผ่าน
เขายาวบ่
ผ่านมากยาวลึก แข็งแรง ออกกำลังกายดีออกมาสนามก็แลน วิ่งเล่นดี
โอ้มาดีเว้ยเนาะ
สวยมากลึก ลำตัวยาว หน้าตาสวย น้องนาตาลี เจสซี่เจสซี่
แม่ลูกเขาบอกครับเนี่ย
แมน
ลูกแรก
ลูกแรกครับ
โอ้ลำตัวมาดีเนาะ
แม่เจสซี่ ดี
นะ
สายพันธุกรรมของแม่เขาก็ดี
เจ้าลีโป้
เจอลิปโป้
ลีโป้ลีโป้
ลิปโป้กับเพื่อน
นี่อ่ะเพื่อนเขา
นาตาลี
<laughs> พิทบูนะครับ นี่แหละสิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง น้องนาตาลีวัย45 วันนะครับ พอมาจับเบิ้งให้ในวันเป็นใดนี่ ม่านเก่ามันให้ไหน
เนี่ย
ถือพอลูก
เฮ้ย จะไปเป่าให้
นี่เฮ็ดน้องแม่
สิ
เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โอ้
พอเจ๊เนาะ
ตัวนี้ไหมดักเป่งๆใช่ปะ เนี่ยเจ้าเจสซี่นะครับ ลูกเขา สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
นาตาลี
ถือว่าผ่านอยู่ถือว่าพอใจบ่ครับของนาตาลี
พอใจพอใจสายพันธุ์นี่พอใจมากเลยครับ
พี่
ตอบโจทย์ได้เลยว่า สวยพอใจ
เนื้อเขามาดีบ่ครับ
เต็มร้อย มาดีครับ เต็มร้อยเลย
<coughs>
บ่เสียกับมือรอคอย
เราค่อยมาเป็นปี
<laughs> บ่เสียกับมือรอคอย เนี่ย
หยอกกัน นี่แหละครับพี่น้องพัฒนาการเอลโมในวัย45 วันนะครับ45 มื้อได้ครับพี่น้องออกมาในประมาณลูกแพะ
มาสู่ข้างนอก
กินยังมาท่านเป็นหรอครับกินเป็นแต่นมแม่อย่างเดียว ย่นๆกันไปเลยครับ บ่ต้องถึงครับเรื่องสีแล้วก็เรื่องความยาวความลึกเนาะ
สีให้โครงสร้างให้ บ่มีพลาด สำหรับความหวัง
เบิ่งแม่เขาที่ละครับ นี่นะครับพี่น้องบ้านสวนบุญนภานะครับ
สี่ยาวลึกมากเลย
ต้นเดือนหนาเด้อครับเด้อ กาสิไล่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับลูก SG ตองหนึ่งนะครับ ลูก SG ตองหนึ่งนะครับ จะได้ย้ายมาอยู่ฟาร์มเฮานะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โอ้น้ำนมเขาติบครับนะ ป้านมแม่เขาไหม นมแม่เขามาดีข้างเนาะ
นมดี เนี่ยเจสซี่นี่ใช้ได้ เลี้ยงลูกดีมากเลย
นาตาลี มากหลายอันเก่าแบบนี้อยู่ได้มืดมือ
จะดี
นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ของนาตาลี <laughs> เอิ้นนะเอิ้นนะ เขามักเล่นกับเจ้าลีโป้จ้ะ อเมริกันพิทบูทอเรียนะครับตัวนี้ เจ้าลีโป้ลีโป้ <laughs> สายกัดสายกัด สายกัด อ้าว มื้อนี้ก็ส่ำนี้ไว้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้กำลังใจนะครับสำหรับฟาร์มน้อยๆนะครับ เพชร 75 FARM นะครับขอบคุณหลายๆทุกการติดตามสวัสดีครับ